ครับ
จริงๆคิดให้ละเอียดเนี่ยพอผมผมเคยไปคิดต้นทุน ไอ เอส โอ ที่คุณทำแบบไม่มีประโยชน์เนี่ย
อืมอืม
บางบริษัทนี่ถึงก็อึ้งเลยนะคือถ้าสร้าง ไอ เอส โอ โดยที่ไม่เข้าใจจุดก็คืออย่างคิดต้นทุนเนี่ยจริงๆแล้วเวลาเราสร้าง record อะไรบันทึกขึ้นมาบางอย่างโดยที่ไม่มีจุดประสงค์เนี่ยนะครับแล้วมาอ้างว่า ไอ เอส โอ มันต้องมีเนี่ยอันเนี้ยคุณกำลังโบยแล้วเพราะหนึ่ง หนึ่งบันทึกหรือหนึ่งจุดประสงค์เนี่ยต้นทุนมันไม่ใช่น้อยๆเลยนะนะฮะอย่างกระดาษหนึ่งใบเนี่ยกระดาษหนึ่งใบแล้วคุณไปก๊อปปี้ออกมาเนี่ยมันก็คือหรือปริ้นออกมามันก็คือหนึ่งบาทแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีคุณต้องมีรายงานบางอันที่มันไม่จำเป็นขึ้นมาเนี่ยแล้วคุณมีเครื่องจักรอยู่เป็นร้อยเครื่องวันหนึ่งคุณต้องมีเสียตังค์เป็นร้อยบาทอันนี้คือตัวตัวตัวกระดาษแล้วแล้วคุณก็โทษ ไอ เอส โอ แต่ถ้าคุณรู้ว่าไอ้บันทึกนี่มันมีประโยชน์แล้วมันใช้งานเอาเชิงข้อมูลไปเก็บ
อา
Data ไอ้ร้อยบาทมันก็ไม่น่าเสียดายหรอกแต่จริงมันไม่ใช่ร้อยบาทนะเพราะมันมีค่าบันทึกมันมีค่าแมนฮาวคนเก็บข้อมูล
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ายิ่งคุณทำงานโดยไม่เข้าใจจุดประสงค์ในตัวมันเองและทำบันทึกอะไรขึ้นมาเยอะแยะและให้มาเดินเรื่องไปนู่นคนนู้นเซ็นคนนี้เซ็นนะอันนี้คุณโดนไอซ์ไม่เรียกว่าคุณโดน
อา
ไอ เอส โอ ใช้ครับคุณรู้เท่าไม่ถึงการของการใช้ ไอ เอส โอ มากกว่า
อา
แล้วคุณก็มาโทษ ไอ เอส โอ ว่าโอ้โหไปเสียตังค์กับ ไอ เอส โอ จริงไม่ได้เสียตังค์ครับคุณ how to ไม่เป็น
อา
ถ้าคุณ how to ไม่เป็นก็นั่นแหละครับมันก็เพราะฉะนั้นจุดจุดประสงค์ของ ไอ เอส โอ มันบอกอยู่แล้วว่าถ้าคุณจะทำตรงเนี้ยคุณต้องรู้ว่ามันไปช่วยงานให้ให้งานคุณเกิดประโยชน์อย่างไรถ้าไม่รู้ว่าเกิดประโยชน์อย่างไรคุณต้องไปไปค้นหามันให้เจอ
ครับ
เพราะมันมีเพราะว่าทุกคนต้องมีบันทึกแบบนี้ต้องขั้นต่ำต้องทำแบบนี้แต่ถ้าคุณทำไปโดยไม่เข้าใจจุดประสงค์มันจะเป็นดาบ
อา
กลายเป็นต้นทุนงานทันที
ก็ ก็หลาย ๆ หลาย ๆ องค์กร ตอนที่ผมไป ไปทำงานระบบให้กับองค์กรต่าง ๆ ในอดีตอะเนาะ ก็โดยมากเนี่ย
ครับ
มักจะเข้าใจว่า ไอ ISO คืองานระบบเอกสาร <chuckles>
ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วัน
อย่าเรื่องนี้
ๆ มายุ่งวุ่นวายกับเอกสารเยอะแยะ โอ้โฮ ไม่ ไม่อยากทำ แต่ แต่สิ่งที่ผมพยายามจะแก้ ก็คือเอกสารเนี่ยมันจะทำให้คุณสามารถแก้ปัญหาที่มันลดต้นทุนได้นะครับ เราก็ต้องมองให้เขาเห็นว่า
อืม
เฮ้ย คุณทำไปแล้วเนี่ย คุณสามารถที่จะเอาสิ่งต่าง ๆ ที่มันอยู่ใน Documentation เนี่ย มาแก้ปัญหาให้องค์กร ให้ ให้กับองค์กรของคุณได้นะ